อย่าแผ่วอเมนด้าจัดเต็มอีกชุดบอกเลยแซ่บจนร้องขอชีวิต ปังไม่ไหวอะแม่แม่ปั๊วขั้นสุดนับวันยิ่งฉายแสงว่าที่มิสยูนิเวิร์สคนที่สามของประเทศไทยสำหรับอแมนด้า ออบดัมเพราะไม่ว่าเธอจะมาไหนลุคไหนก็เอาอยู่หมดทุกลุคบ่งบอกความเป็นตัวด้าได้ดีที่สุด โดยไม่ต้องพยายาม ล่าสุดอเมนด้าได้อวดโฉมในชุดว่าน้ำลายเสือดาวสีชมพู ซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดนี้เว้าสูงปรี๊ด เผยให้เห็นหุ่นของเธออย่างชัดเจน เรียกได้ว่าแซ่บซูดปากเลยล่ะค่ะ